สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทายไพ่ชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ก็ Khun Me Ong ก็จับไพ่2สำรับ 20 ใบนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จับไพ่มีไพ่ที่เหมือนกันมีแค่1ใบก็คือ Death The Death นะคะ สำหรับตัวท่านเองก็อาจจะหมายถึงการคลี่คลายปัญหาได้แล้ว การจบสิ้น ปัญหาต่างๆ การย้ายที่ทำงาน ย้ายการเรียนการศึกษา การเรียนจบ ถ้าหากว่าเป็นญาติพี่น้องก็อาจจะระวังทางด้านการเจ็บป่วย ไพ่ใบสุดท้ายก็จะได้ไพ่8คทานะคะ ก็อาจจะไปถึง การงานที่หนัก คือมีงานเยอะนะคะ อาจจะสนุกกับงานด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เราก็นึกไม่ถึง อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะคะ เป็นได้ทั้งสองอย่างค่ะ ต้องดูไพ่รวมๆด้วย ถ้าหากว่ามุ่งไปทางด้านงานอย่างเดียว หรือว่าการเรียนการศึกษา ก็อาจจะหมายถึงความเหน็ดเหนื่อย คือว่ามีงานที่จะต้องทำมากมาย มีภาระความรับผิดชอบเยอะหน่อยในเดือนนี้ หรือว่าจะหมายถึงการพยายามทำงานสองอย่างสองหน้าที่ให้สำเร็จ ไพ่ตัวตนชาวราศีสิงห์เดือนนี้ก็จับได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ The World ด้วย ก็เป็นไพ่ที่ดีทั้งสองใบเลย ก็ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมาก เป็นโชคดีด้วย ด้านการเสี่ยงก็ถือว่าโชคดีนะคะ มีการซื้อบ้านที่ดินได้รับเงินมรดก เงินจากการเสี่ยงโชค รวมถึงการได้เดินทางไปต่างประเทศ การได้รับทุน แล้วก็มาดูไพ่โดยรวมทั้งหมดเลยนะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง การทายไพ่นี้ก็เป็นการทายแบบชาวราศีสิงห์ โดยรวมทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจง ก็ฟังแบบสนุกๆเป็นไกด์ไลน์นะคะ บางอย่างก็อาจจะไม่ตรง มันต้องขึ้นอยู่กับแต่ละท่านด้วยนะคะ แต่นี่คือเป็นโดยส่วนรวม ไพ่ที่เปิดมาก็เป็นเหมือนกับผลโดยรวมที่ว่าชาวราศีสิงห์ทำมาก็คือ เดือนนี้เราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าการกระทำในปัจจุบัน ซึ่งก็จะถือเป็นเหตุเนี่ย ก็ผลบวกเหตุรวมกันเนี่ย มันก็จะทำให้อนาคต เปลี่ยนแปลงได้นะคะ คือจะเอาตัวปัจจุบันมา ทำให้การเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นก็จะดียิ่งขึ้น หรือว่าถ้าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ถ้าท่านทำปัจจุบันมีความระมัดระวังรอบคอบมากขึ้น สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็สามารถที่จะเบาบางลงไปได้ค่ะ มาเริ่มที่การงานของชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ ก็จับได้ไพ่แปดคทาแล้วก็ การงานก็อาจจะทำเยอะแล้วก็มีปัญหามีความรับผิดชอบมีอุปสรรคให้เราต้องแก้ไขเหน็ดเหนื่อย รวมถึงว่าจะต้องมีการเดินทางเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะต้องใช้จ่ายเงิน มากขึ้นเกี่ยวกับการเดินทาง อันนี้ถ้าผู้ที่มีการยังเรียนหรือศึกษาก็รวมถึงการศึกษา ในสิ่งใหม่ๆ ด้วยนะคะ ก็จะมีการซื้อรถผ่อนรถผ่อนบ้าน บางท่านก็จะมีปัญหาในที่อยู่อาศัยที่ทำงาน แล้วก็มีการใช้จ่ายมากขึ้นกับตัวเองหรือว่าญาติพี่น้องบุตรบริวาร ชาวสิงห์อาจจะต้องพับโครงการบางอย่างไปสักพัก หรือถ้าทำต่อมันก็จะมีอุปสรรคหรือติดขัดมากขึ้น คือเป็นปัญหาที่จุกจิกแต่ถ้าท่านค่อยๆแก้ไขไปมันก็จะคลี่คลายไปได้ จริงๆถ้าดูจากไพ่ดาบก็มีนิดเดียวนะคะ ดาบก็คือปัญหาอุปสรรคส่วนไพ่คาถาเยอะมากขึ้นก็คืองานที่ท่านทำนี่มันอาจจะเยอะนะความรับผิดชอบ ซึ่งท่านก็อาจจะหมายถึงว่าท่านได้งานใหม่ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งก็จะต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษ อาจจะมีการลงทุนใหม่ๆด้วยการลงทุนก็ต้องท่านก็จะต้องคิดมากขึ้นแล้วก็รอบคอบมากขึ้น ก็ถือเป็นงานที่หนัก งานด้านติดต่อต่างประเทศก็ดีนะคะพวกค้าขายออนไลน์หรือว่างานทางด้านดิจิทัลก็ไปได้ ท่านที่จะเริ่มเข้าสู่ช่องทางใหม่ๆก็ถือว่าเดือนนี้มีโอกาสดีๆเป็นการเริ่มต้นที่ดี บางท่านอาจจะเรียนต่อสำหรับเยาวชนที่ยังเรียนอยู่ก็จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนด้วยย้ายที่เรียน ย้ายวิธีการเรียนการศึกษา สำหรับท่านที่ใกล้จบการศึกษาบางคนนะคะอาจจะมีปัญหานิดหน่อยคืออาจจะติดบางวิชาหรือว่าทำเรื่องไม่ทัน ก็มีหลายสาเหตุนะคะก็จะต้องระวังกันด้วยนะคะถ้าท่านที่จะขอจบ สำหรับท่านที่ทำงานอยู่ปัญหาที่แก้ไขไปแล้วก็อาจจะต้อง มีส่วนที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมคือปัญหายังไม่จบ ก็สามารถจะแก้ไขคือปัญหาจะต้องนำมาอีกครั้งหนึ่งมาแก้ไขทบทวนอีกอย่างทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ การเงินโชคลาภชาวราศีสิงห์ก็จะมีการใช้เงินไปเยอะเยอะพอสมควรนะคะในเดือนนี้ ซึ่งก็จะต้องใช้เงินมากแล้วก็มีการหมุนเงิน หรือว่า ด้านดีก็ท่านอาจจะเสียเงินไปกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือการเดินทางซ่อมบ้านซื้อบ้านซื้อที่ดิน อาจจะเสียเงินเกี่ยวกับทางด้านการเดินทางก็ถือว่าทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ได้เงินเกี่ยวกับเงินปันผลหรือว่า มรดก หรือว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์ การเงินก็ถือว่าท่านก็จะมีโอกาสได้เงินมากได้เงินเข้ามานะคะ โชคลาภเสี่ยงโชคก็ถือว่าดีพอใช้ ด้านความรักก็เพิ่มความ เอาใจใส่ในครอบครัวให้มากขึ้น คู่ครองคนรักก็อาจจะมีปัญหาหรือว่า มีบางอย่างที่ต้องการกำลังใจจากท่าน หรือว่าบางท่านก็แฟนก็อาจจะสร้างปัญหาภาระซึ่งทำให้ท่านไม่ค่อยพอใจ ความหรือว่า อาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็เหมือนกับท่านนะคะก็อาจจะต้องละเลยคนใกล้ชิดไปบ้าง หรือตัวท่านเองเนี่ย ก็อาจจะ น้อยใจกับแฟนคือเขาไม่ค่อยมาใกล้ชิดมากก็จะทำให้ท่าน มีความรู้สึกไม่ดีทางด้านจิตใจเสียใจน้อยใจ เดือนนี้ก็หนักไปทางงานความรักก็เลยอาจจะละเลยกันไปบ้างนะคะ ทั้งตัวท่านเองแล้วก็คู่รักของท่าน สุขภาพกรณีที่ไม่สบายอยู่แล้วบางท่านอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาล โรคที่ยังรักษาไม่หายขาด หรือว่ายังเจอ คุณหมอที่ยังวินิจฉัยโรคไม่เจอ การกินยาผิดแพ้ยาด้วย ที่พูดมานี่ก็เป็นบางท่านนะคะบางท่านก็สุขภาพดี คือมีไพ่ที่เป็นสุขภาพที่ดีด้วยแล้วก็ไพ่เกี่ยวกับป่วยก็มีปนทั้งสองอย่าง โรคทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีสิงห์จะต้องเป็นหมดทุกโรคที่ว่ามานะคะเดี๋ยวก็จะกังวลใจไปคือเป็นไพ่รวมๆนะคะว่าราศีสิงห์บางท่านก็อาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่า บางท่านก็จะแข็งแรงด้วยนะคะสุขภาพดีคือดูแลสุขภาพดีแล้วก็อันนี้ก็หมายถึงรวมถึงญาติของท่านก็ได้นะคะที่อาจจะเจ็บป่วย เพราะว่าชาวราศีสิงห์ก็มีหลายวัย แต่เยาวชนเด็กๆจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นบางท่านก็ยังแข็งแรงแต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่บางท่านก็จะต้องเข้าโรงพยาบาล ก็เป็นคนๆไปนะคะ สรุป ชาวราศีสิงห์นะคะ คือตัวท่านเองนั้นก็ถือว่าโชคดีได้ไพ่ที่ดีแล้วก็มีเทวดาคุ้มครอง ก็การงานก็อาจจะต้องเหนื่อย มีการเริ่มธุรกิจใหม่ๆเริ่มงานใหม่ๆ ก็จะไปได้ดีนะคะ โชคลาภก็ถือว่าดี แต่ว่าญาติพี่น้องหรือว่าบุตรบริวาร คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างคนรอบข้างของท่านก็อาจจะมีอุปสรรคหรือว่ามีอะไรนิดๆหน่อยๆให้ท่านต้องแก้ไขปัญหา ซึ่งมันก็หมายถึงว่าจะเชื่อมโยงทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยไปด้วย อาจจะมีอุปสรรคให้แก้ไขเยอะหน่อย ก็ถือว่าเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ก็ลุยงานไปเรื่อยๆนะคะ ดวงท่านก็ดีคือได้ไพ่สำหรับตัวตนดี การเสริมดวง ก็ คือสำหรับเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ก็ต้องสนุกไปกับการทำงาน ความท้าทายต่างๆกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา คือชาวสิงห์ก็เป็นคนที่ใจบุญแล้วก็ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้ว กุศลที่ท่านได้ทำนี้ก็จะโชคนำให้ท่านโชคดี และเดือนนี้ก็ยังถือว่ามีไพ่ที่ว่าเทวดาคุ้มครองให้ด้วย ถ้าท่านจะเพิ่มการสวดมนต์เสริมดวงก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จบแล้วนะคะชาวราศีสิงห์ ขอขอบคุณที่กรุณารับฟัง คลิปจนจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Khun Me Ong_ ด้วยนะคะ ขอให้ชาวสิงห์ทุกท่านมีความสุข แล้วก็โชคดีในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ